สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเคนภูก็อยู่ที่ประเทศพม่านะครับอยู่ในเมืองย่างกุ้งเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธี ข้อหรือข้อห้ามนะครับของประเทศอาเซียนในกลุ่มประเทศพม่านะครับ ที่เราควรจะรู้นะครับ ข้อแรกนะครับก็คือว่า เราจะต้องไม่พูดในเรื่องของการเมืองนะครับเพราะว่า คนพม่าที่นี่บางคนเขาก็รู้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวเราอาจจะติดคุกได้นะครับเพราะว่า คนที่นี่ ก็ไม่ใช่ว่า บางคนก็ชอบรัฐบาลทหารพม่านะฮะหรือบางคนก็ไม่ชอบดังนั้นเราจะ พูดแบบเสียงดังไม่ได้นะครับข้อที่สองก็คือเวลาเรา จะนุ่งสโลงหรือนุ่งผ้าถุงเนี่ยครับ เราจะต้องใส่รองเท้าแตะหรือเท้าเปล่าเท่านั้นนะครับห้ามใส่ รองเท้าแบบที่เป็นหุ้ม รองเท้าผ้าใบไม่ได้นะครับ เขาเขาถือว่ามันผิด ผิดมารยาทของเขานะครับ ข้อที่สามครับเวลาที่เราจะเข้าไปที่สาธารณสถานนะครับเราต้องถอดรองเท้าแล้วก็ถอดถุงเท้าด้วยนะครับถุงเท้าก็ไม่ได้นะอย่างเช่นเราจะไปวัดเจดีย์ชเวดากองเราจะไป เดินข้างบนเนี่ยเราก็ต้องถอดทั้งรองเท้าแล้วก็ถุงเท้านะครับผมต้อง เดินเท้าเปล่านะครับ ข้อที่สี่ครับ เราไม่ควรพูดเรื่องของประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์หรือว่าประวัติศาสตร์ของสงครามระหว่างพม่ากับประเทศต่างๆนะครับรวมทั้งพม่ากับไทยก็ไม่ควรพูดนะครับเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับ ข้อที่ห้านะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ ไม่ควรแต่งกายนะครับขาสั้นนะครับหรือว่าผ้าน้อยชิ้นนะครับ ในในที่ต่างๆหรือ เป็นข้อห้ามเลยถ้าเราจะเข้าสาธารณสถานนะผู้หญิงจะต้องนุ่งผ้าถุงนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ ข้อที่หกนะครับอันนี้เวลาเราเจอพระสงฆ์อะไรเงี้ย ห้ามเหยียบเงาของพระสงฆ์นะครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับเวลาเราจะถ่าย รูปสถานที่ ที่เป็นสถานที่ราชการนะครับหรือว่าเป็นบุคคลในพม่าเราก็คงจะต้องขออนุญาตก่อน นะครับผม ข้อที่แปดนะครับ ที่นี่เขาไม่แสดงออกในเรื่องของความรักในที่โจ่งแจ้งนะครับ ข้อที่เก้านะครับ ถ้าเจอใครก็ไม่ควรที่จะหงายมือกวักนะครับเพราะถือว่าเป็นการท้าทายฝ่ายตรงข้ามอาจจะโดนลูกหลงได้นะครับ ข้อที่เก้า นะครับ ถ้าจะเป็น เรื่องของคำแนะนำที่นี่อ่าที่นี่เนี่ยช่วงช่วงเวลานี้นะครับก็คือช่วงเวลานี้จะเป็น มีมาตรการเคอร์ฟิวเกิดขึ้นนะวันนี้วันที่ผมถ่ายทำจะอยู่วันที่หนึ่ง เอ้ยวันโทษทีวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับช่วงนี้จะมีเคอร์ฟิวนะครับช่วงเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็คือ เอ่อ งดออกเที่ยวข้างนอกนะครับ จนถึงเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ พวกมินิมาร์ทอะไรต่างๆเขาก็จะปิดหมด แท็กซี่ก็ไม่มีแล้วนะครับ ข้อต่อไปนะครับผม เอ่อ ที่ถ้าจะเป็นคำแนะนำก็ผมก็จะแนะนำว่า เอ่อ ถ้ามาที่นี่ก็ควรจะพกเงินสดติดตัวไว้นะครับ เยอะๆเลยนะฮะ ให้ ให้คุ้มทั้งครอบคลุมทั้ง การที่ท่องเที่ยวแล้วก็การเช็คอิน หรือโรงแรมรวมทั้ง เอ่อ ตั๋วเครื่องบินด้วยนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการเข้าสถาน ที่สำคัญต่างๆ หรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เพราะที่นี่หลายๆที่หรือเกือบทุกที่เลยไม่รับบัตรเครดิตเลยนะครับ บัตรเดบิตก็ไม่รับนะครับ รวมทั้งตู้กดเงินสด หลายๆตู้ก็กดไม่ได้ บาง เพราะว่าหนึ่ง มันไม่มีเงินสดครับ เพราะว่า เอ่อ เพื่อนพม่าที่นี่ก็บอกว่า เออ แถวๆนี้มีตู้ เอ ที เอ็ม นะ แต่ว่ามันกดไม่ได้นะครับ ไม่มีเงินนะ ก็ต้องเข้าไปในเมือง ซึ่งพอไปในเมือง ก็บางครั้งกดไม่ได้อีก ด้วยที่ระบบอีก แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือที่นี่ครับไฟฟ้าจะดับ ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ แม้แต่ในห้างสรรพสินค้าก็ดับนะฮะ สถานที่ท่องเที่ยวบางครั้งก็ดับ หรือไฟตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางครั้งเราอยู่ในลิฟต์หรือว่าอยู่ในบันไดเลื่อนก็ ก็ ก็ดับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะครับ ก็ดับบ่อย ดับค่อนข้างบ่อย ข้อต่อไปคือการเดินทางที่นี่ค่อนข้างที่จะลำบาก จะมีเท่าที่เห็นหลักๆก็คือมีรถบัส กับแท็กซี่นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีไกด์แนะนำแท็กซี่ดีกว่า เราสามารถเรียกแกร็บได้แต่ผมก็ยังไม่เคยเรียกแกร็บนะครับ ก็เราสามารถคุยกับแท็กซี่ได้ แล้วก็แท็กซี่ที่นี่จะไม่ใช่แท็กซี่มิเตอร์นะครับ ที่นี่ เอ่อ โดย โดยประมาณแล้วนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณกิโลเมตรละ หนึ่งพัน จ๊าดนะครับ แล้วจะมีค่าธรรมเนียมประมาณอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จ๊าดนะครับ อืม อัตราแลกเปลี่ยนของที่นี่นะครับ ณ วัน ณ วันนี้นะครับ หนึ่งพัน จ๊าดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วอาหารการกิน โรงแรม สถานที่ท่องเที่ยวก็ราคาพอๆกับเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าแท็กซี่ ค่าอาหารการกิน อาหารต่อมื้อ ครับผม ราคาก็พอๆในเมืองไทยหรือโรงแรมนะครับ อย่างโรงแรมถ้าที่ถ้าดีๆหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทจนถึง ห้าพัน บาทต่อคืน ถ้าเป็นแบบโรงแรมแบบกลางๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทต่อคืน หรือจะเป็นโฮสเทลก็ได้ โฮสเทลก็อยู่ที่ สองร้อย สามร้อย บาทต่อคืน นะครับ แต่แนะนำก็ให้พักโรงแรมแบบดีๆหน่อยไปเลยนะครับ เพราะว่า สาธารณูปโภคที่นี่ค่อนข้างที่จะ แย่นิดนึงครับผม แม้แต่น้ำในโรงแรมยังบางที่ก็ยังเหลืองเลยฮะเป็นเหลืองอ่อยเลยขนาดเป็นน้ำประปานะครับผม แล้วก็ การถนนหนทางก็ถ้าเป็นในเมืองก็ยังดีหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชานเมืองก็จะเป็นแบบเป็นหลุมเป็นบ่อหรือว่ากำลังก่อสร้างหรือว่า เอ่อ กำลังแบบแก้ไขแบบเป็น มัน เอ่อหรือว่าอาจจะเป็นดินแดงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ถ้าเราจะนั่งรถบัสเงี้ย คือคนที่นี่เขาก็จะ เอ่อพูดภาษาได้แค่พม่าอย่างเดียว <laughs> สื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เราเราต้องมีไกด์ถ้าเราจะนั่งรถบัสเราต้องมีเพื่อนพม่านะถ้าเราไม่มีเนี่ยค่อนข้างยากเลย เพราะว่าจะลงหรือจะขึ้นมันยาก ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ยากนะครับ ต่อมาเรื่องสำคัญเลยเรื่องอินเทอร์เน็ตครับ ก็ช่วงที่ผมมาที่นี่คือโรมมิ่งไม่ได้นะครับโรมมิ่งถูกตัดไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ ไอ เอส ดับเบิลยู เอ่อ เอ ไอ เอส ดี แท็ก True คือใช้ไม่ได้หมดเลยนะครับแม้แต่ True นี่คือถามแล้วถามอีกนะซื้อซิมมาแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับพยายามที่ต่อก็ใช้ไม่ได้และอินเทอร์เน็ตนี่ค่อนข้างที่จะ ไม่เร็ว นะครับ ขนาดโรงแรมนะครับดีๆก็ยัง Wi-Fi ก็ไม่เร็วนะครับ จะอืดมาก มาเที่ยวที่นี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เช็คอินหรือว่า ได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าจะมาเล่นอินเทอร์เน็ตที่นี่ก็แนะนำให้ซื้อซิมพม่าไปเลยนะครับ ก็อาจจะให้ไกด์หรือให้เพื่อนหรือว่าอาจจะไปเดินตามห้างนะครับ เออ โอเคอันนี้ผมให้เพื่อนพม่าซื้อให้ครับซิมพม่าจะอยู่ที่ จำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ น่าจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทต่อซิมนะครับแล้วต้องซื้ออินเทอร์เน็ตเพิ่มด้วยนะครับอินเทอร์เน็ตก็จะ อืมจะเป็น step เออมันไม่ใช่ step up คือเป็นแบบขั้นบันไดไปเลยนะครับ ซื้อหนึ่งจิกก็ราคาเท่านี้ซื้อห้าจิกก็ราคาเท่านี้ซื้อสิบจิกก็ราคาเท่านี้นะฮะสิบจิกจะอยู่ที่ประมาณ สิบจิกจะอยู่ที่ประมาณถ้าจะไม่ผิดอยู่ที่ประมาณเอ่อ สิบจิกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นจัดหนึ่งหมื่นจัดก็คือ สองร้อยบาท ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยบาทไม่ดิโทษทีนะครับห้าจิกนะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ซึ่งถ้าสมมุติเราเผลอ เปิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการแชร์ hotspot หรือว่ามีการอัปเดต Google อัปเดต Google Map อัปเดตแอปเงี้ยเราจะต้องปิดไว้ก่อนนะไม่งั้นเราก็จะสูญเสียอินเทอร์เน็ตไปโดยใช่เหตุหรือว่าการอัปเดตรูปภาพลงไปใน Photo Google เงี้ยอย่างผมทำเงี้ยบางครั้งซื้อเน็ตสิบจิกเงี้ยหมดไปสี่ร้อยก็หมดไปเลยเราต้องปิดการอัปเดตนะครับ แล้วเราก็จะเสียอินเทอร์เน็ตเปล่าๆนะครับ ในจุดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญบางที่ที่อยู่ไกลๆหน่อยอินเทอร์เน็ตก็อาจจะ โลหรือดาวหรือชัตดาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่นี่สำคัญมากโซเชียล Facebook Instagram เล่นไม่ได้นะครับ เล่นไม่ได้แต่ว่าเราก็พอมีวิธีนะครับก็คือคำแนะนำก็คือว่า เราให้ทำการโหลด วี พี เอ็น นะครับใครที่ไม่รู้ก็เหมือนผมเลยก็คือมาดาวน์โหลดที่นี่นะหรือดาวน์โหลดก่อนก็ได้ครับแล้วจากนั้นก็ ต้องมีการ ต้องการต้องเข้าระบบนะฮะแล้วก็มีการเชื่อมต่อ วี พี เอ็น ซึ่งก็ไม่ได้ยากครับทำตามในแอปเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าบริการอีก วี พี เอ็น นะก็จะมีค่าบริการรายเดือนรายวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่อยากเสียค่า รายเดือนรายวันมันก็จะมี แบบให้ช่วงทดลองหรือว่า ดูโฆษณาของเขาเราก็จะไม่เสียตรงนี้นะฮะ อืม วี พี เอ็น ทุกครั้งเลยครับไม่ว่าจะเล่น Facebook หรือว่า Instagram อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า ไลน์ ที่นี่จะไม่มีปัญหา YouTube ไม่มีปัญหา Google Map ไม่มีปัญหานะฮะ โอเค แล้วก็ที่นี่เนี่ยฮะจะ ถ้าเราเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ย เราจะถูกเรียกนะฮะถูกเรียกให้ลงจากรถนะฮะเพื่อมาตรวจสอบว่า เอ่อเราถ้าเป็นคนคือมาดูว่าเรามีพาสปอร์ตไหมมีวีซ่าไหมหรือบางคนเขาก็จะดูว่าแบบเป็น มีเป็น เอ่อเป็นนักโทษเป็นอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าเป็นคนที่หลบหนีกฎหมายหรือว่าเป็นคนที่ต่อต้านรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยฮะที่นี่จะเคร่งมากนะฮะในช่วงที่ผมอยู่พักโรงแรมอยู่ตอนนั้นช่วงห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนเนี่ยตำรวจทหารเข้ามาเต็มเลยฮะมาตรวจดูว่าเรา เราอยู่ได้ถูกต้องไหมมีพาสปอร์ตมีวีซ่าไหมซึ่งเราก็ตกใจมากฮะทำอะไรไม่ถูกขนาดอยู่โรงแรมที่ดีๆแล้วนะฮะ แล้วก็ข้ามจังหวัดไปเที่ยวเมืองบาโก้นะฮะที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเราก็ยังเดินต้องลงจากรถนะฮะแล้วก็ ตำรวจทหารก็ ให้เราเดินเรียงคิวพร้อมกับผู้โดยสารท่านอื่นที่เป็นพม่านะฮะ ก็เราก็ต้องตรวจดูพาสปอร์ตวีซ่านะถ้าไม่มีก็โดนนะ แล้วก็ แหล่งนักท่องเที่ยวที่นี่นะมีคนถามผมนะว่ามีเยอะไหม นักท่องเที่ยวที่นี่ กล้าพูดได้เลยว่า ถ้ามาจากประเทศอื่นๆน่าจะแบบ น้อยมากไม่เห็นเลยแทบจะไม่เห็นเลยหนึ่ง น่าจะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ไม่เห็นฝรั่งเลยนะเท่าที่มาไม่เห็นฝรั่งเลย คือเนื่องด้วยความที่ว่าตอนนี้ประเทศพม่าเนี่ย แม้จะเปิดประเทศด้วยการ ให้อ่า สัญจรทางเครื่องบินแล้วนะครับ แต่ว่าเมืองที่มาลงได้ก็คือแค่ย่างกุ้งที่เดียวเท่านั้นนะแล้วแล้วการที่เราจะไปยังเมืองต่างๆอย่างเช่นมันดาเลย์อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องนั่งรถบัสหรือว่า นั่งเครื่องซึ่งสนามบินก็ไม่ใช่ว่าจะ เอ่อ landing แบบ ตรงเวลาหรือมันก็จะมีการเลื่อนไฟล์ของเขาก็จะมีความยากลำบากตรงนี้นะฮะ แล้วก็ การที่จะมาเที่ยวประเทศพม่าในช่วงที่สถานการณ์ความไม่สงบแบบนี้มันก็ยากนะครับแล้วถ้ายิ่งเราไม่มีไกด์ก็จะยากเข้าไปอีกนะฮะแล้วการขอวีซ่าก็ยากอีกด้วยนะฮะแล้วก็ใช้เวลาด้วยนะครับแล้วก็ต้องใช้เงินอีกนะ แล้วการวางแผนทริปก็ต้องวางแผนให้ครบไม่ว่าจะจองโรงแรมนะครับเงินนะครับ พาสปอร์ตวีซ่าอะไรต่างๆนะครับโอเคแล้วทางที่ดีควรจะต้องมีเพื่อนพม่าหรือหาเพื่อนพม่าที่นี่นะครับ แล้วก็อ่าเวลาเราจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะสิ่งสำคัญก็คือสิ่งของหรือของมีค่านะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บไว้ที่โรงแรมแล้วก็โรงแรมหลายๆที่ก็จะมีตู้เซฟนะครับ ถ้าเรา พกกระเป๋าเงินก็ใส่ ต้องใส่ไว้ในกระเป๋า ที่มีซิปอีกทีหนึ่งครับเพราะว่า โจรขโมยที่นี่เยอะนะฮะเยอะเพราะว่าด้วยความที่ คนที่มีรายได้น้อยมันก็เยอะนะแล้วคนต่างถิ่นเขาเรียกว่าคนที่มาทำงานใน ในในพม่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวอินเดียชาวแขกอะไรเงี้ย ก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการถูกลักขโมยได้นะครับ สิ่งที่น่าสังเกตคือว่าสำหรับคนท้องถิ่นนะครับที่เขานุ่งโสร่งเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าตังค์ใช่ไหมฮะเขาก็จะ ไม่ได้พกเงินเยอะหรอกแต่เขาก็จะเอาเงินเนี่ยหนีบไว้กับนิ้วมือ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความชินหรือว่า เขาทำแบบนี้มันตั้งแต่กำเนิดอะไรเงี้ย แต่เราก็คงทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเราไม่ชินใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราจะพกกระเป๋าเราก็ต้องเอากระเป๋ามาไว้ด้านหน้าอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะการนั่งรถบัสเพื่อนพม่าบอกว่าสำคัญเลยนะครับต้องรอบคอบมิดชิดนะครับ อ่า ถ้าเราเกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเกิดเหตุการณ์ร้ายๆแล้วก็ติดต่อสถานทูตไทยในพม่านะครับ ก็จะดูดูเบอร์โทรศัพท์ใน Google นะฮะสถานที่ราชการก็จะเปิดในช่วงของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ หยุดในวัน หยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับโดยจะเปิด ประมาณช่วงประมาณเก้าโมงเช้าถึงห้า ห้าโมงเย็นนะครับแล้วจะปิดในช่วงของพักกลางพักกลางวันนะครับ โอเค สำหรับการไปเที่ยวชานชาเอ่อเที่ยวต่างจังหวัดไม่ที่ไม่ใช่เมืองย่างกุ้งตอนนี้ยัง ยังไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่ายังมีการสู้รบยังมีการยิงกันอยู่นะครับ แล้วเราไม่รู้ว่า เอ่อ จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไหมแล้วมาที่นี่ก็ควรจะต้องใส่แมสทุกที่นะครับเพราะว่า เอ่อโควิดที่นี่ก็ยังมีการระบาดนะครับแล้วคนที่นี่ก็ไม่ค่อยใส่แมสกันด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆหรือมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาใน ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าผมรู้ผมก็จะตอบหรือเพื่อนๆก็ช่วยกันตอบนะครับ อ๋อแล้วก็อีกขออีกเรื่องนึงคือเรื่องเงินนะครับถ้าเราเตรียมเงินมาไม่พอดีอย่างเงี้ย แม้แต่แม้จะมีบัตรเครดิตก็ช่วยไม่ได้นะครับ เรา ไม่หรือว่าถ้าคุณมีเงินในมือถือเหมือนผมเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้แต่ว่ามันยังพอมีหนทางอยู่คือว่า เราจะต้องติดต่อเพื่อนคนไทยนะครับที่มีทั้งบัญชีพม่าทั้งบัญชีไทย ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะมีกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่ากลุ่ม เอ่อเที่ยวพม่าด้วยตนเองหรือว่าชมรมคนไทยในพม่าก็จะมีคนไทยใจดีช่วยเหลือแต่เราก็ต้องดูดีๆนะครับว่า ไว้ใจได้ไหมเป็นมิจฉาชีพไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากให้ผมช่วยเหลือผมก็จะติดต่อเพื่อนคนหนึ่งที่ผมได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ไม่โกงนะฮะ เขาอาจจะมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับก็แบ่งๆกันไปนะครับ ก่อนหน้านั้นผมก็หาวิธีไม่ว่าจะเป็นทั้ง กดเงิน จากบัตรนะครับ ให้ สอบถามไปยัง True Wallet เพราะว่าที่นี่พม่าก็จะมี True Wallet ด้วยนะครับแล้วก็มี ให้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 ครอบครัวนะครับโอนโอนมาทาง Wallet ปรากฏว่าก็ทำไม่ได้ครับ จะต้องไปที่ Shop True Shop True Shop True เท่านั้นนะครับ Shop True นะฮะเพื่อการทำการฝากเงิน นะโอเค ส่วน ธนาคารถ้าเป็น ธนาคารไทยพาณิชย์ที่ผมใช้เนี่ยก็ยังไม่มีบริการโอนเงินมายังประเทศที่นี่ ไทยพาณิชย์ก็จะมีโอนไปยังประเทศที่แบบ เป็นเมืองที่เจริญแล้วอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ญี่ปุ่นเท่าที่เห็นนะฮะ โอเคครับหาก มีคำถามอะไรก็ถามกันมาได้นะครับขอบคุณมากนะครับ